วัดคงคาพิมุขสร้างขึ้นเมื่อวันที่ สิบห้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันสามร้อยห้า เดิมมีชื่อว่าวัดคงคา เนื่องจากสภาพพื้นที่เป็นที่ราบลุ่มน้ำท่วมถึงต่อมา พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม เปลี่ยนชื่อเป็นวัดคงคาพิมุข มีโบราณสถานที่ได้รับการขึ้นทะเบียนจากกรมศิลปากรเมื่อ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า คือ อุโบสถรูปทรงปักใต้ สอง อุโบสถก่ออิฐถือปูนฐานบัวเตี้ย ภายในระดิษฐานองค์พ่อท่านเจ้าฟ้า มีตำนานเล่าขานสืบต่อกันว่าเมื่อ พุทธศักราช สองพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า กรุงศรีอยุธยาเกิดสงครามกลางเมืองเชื้อพระวงศ์ชั้นเจ้าฟ้าพระองค์หนึ่งได้หลบหนีมาทางเมืองตะกั่วป่าทำการผนวดที่วัดคงคาพิมุข และได้สร้างอุโบสถ พร้อมทั้งพระประธานชาวเมืองตะกั่วป่าขนานนามตามผู้สร้าง ซึ่งเป็นเชื้อพระวงศ์ชั้นเจ้าฟ้าว่าสมเด็จท่านเจ้าฟ้าและเพิ่มเติมเป็นพ่อท่านและมีเจดีย์องค์ประธานสีทองสาม